คุณจำไว้นะ นิสัยของคนเกิดวันที่เจ็ด ก่อนที่จะไปฟังลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่เจ็ด ฝากกดหัวใจและคอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไปดูหรือกดแชร์ให้เพื่อนๆที่เรารู้จักนะครับ เข็มทิศชี้นำทางดวงชี้นำชีวิต ลักษณะนิสัยของคนเกิดวันที่เจ็ดคือนักเล่าประสบการณ์ ลักษณะเด่นของคนที่เกิดวันนี้ก็คือ การแสวงหาประสบการณ์ในเรื่องต่างๆด้วยตนเอง ชอบประสบการณ์ตรงมากกว่าการเรียนรู้จากคนอื่น แต่เป็นคนที่มักมีภูมิคุ้มกันตนเองสูง ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ไม่ว่าจะเป็นเหล้าบุหรี่ยาเสพติดการพนัน หรือแม้แต่เพื่อนต่างเพศ การที่คนเกิดวันนี้ไม่ลุ่มหลงอะไรง่ายๆ ย่อมเป็นผลดีต่อการชอบลองของ เพราะเขาจะเรียนรู้ได้โดยไม่ติดมันเลย คนเกิดวันที่เจ็ดโดยปกติเป็นคนมีศีลธรรมและมีเมตตา ซื่อตรงและค่อนข้างขี้สงสาร แต่สำหรับเรื่องที่เกี่ยวกับตนเอง คนเกิดวันนี้กลับไม่ค่อยแน่ใจตนเอง มักจะขัดแย้งตัวเอง หรือลังเลในสิ่งที่ตัดสินใจอยู่บ่อยๆ โดยเฉพาะอย่างยิ่งการขัดแย้งในข้อที่ว่าจะใช้ชีวิตอย่างไรดี ยึดกฎเกณฑ์หรือว่าปล่อยตัวตามใจตัวเองดี คนเกิดวันนี้ไม่ใช่คนที่ไม่อิ่มรัก แต่เป็นคนที่มีความรักมากพอที่จะแจกจ่ายให้ใครๆ ได้ไม่จบสิ้น ชอบคู่ครองที่เข้มแข็งและใจกว้างพอ พอที่จะให้เขามีเสรีในเรื่องรัก แต่เขาไม่ชอบให้ท่านมีรักที่เสรี เขาชอบให้ท่านรักเขาคนเดียว ถ้าเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ ได้โปรดกดหัวใจ คอมเมนต์อย่างสร้างสรรค์ กดเซฟไปดูหรือกดให้ของขวัญ ฝากไว้คิดเพื่อชีวิตจะดีขึ้น ผมอาจารย์ธนภัทรเทวทำนาย